เพิ่นซื้อ อ่ะถือกล้องให้ย่าหน่อยถ่ายให้แกหน่อย
เสร็จหรือยังจ๊ะ เอาเริ่มใหม่เหรอ
พ่อชิตะพ่อชิตะ ตามพ่อชิตะเนี่ย
เอาของของเราอะไรมั่ง
นี่หมอลูกสาวแม่ ว่า
ไปเมีย เมียไปเฮ็ดกินลูกพุ่นตัว อันนี้เนี่ย เบียร์ แม่ซื้อ เอา มันยางแพงเนาะ อินทผลัมยางดีกว่าสีเหลืองแม่ซื้อมาบักพ่วงบักไงหมู่บ้าน ก็มาถวายพระนำ
เขาจะเขียนคิวเลย มันนึกว่าไว้ ตัดลิ้นฟ้าเราไหม พอไก่ยืมชุดนี่ในเรื่องมาแรกไปยืนร้องเพลง นะ เอาไก่ยืม
ปาด
เอามาได้ด้วย
สูตรไม่มาโพดแท้
พอไก่พอไก่เบ้
มาโพดโทษบักหม้อบักแตงเนี่ยสูตร
ยแม่นี่แม่นี่แม่สอนอันนี้แม่
สีไหม
ของแท้นะครับ เดี๋ยวเราวัตถุมงคล บ่ต้องย่างไปที่ละ
แจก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 อีหลาแจกของดี แจกของขลัง
อยู่กับ โอ้ยย่างแจกเลยเหรอ
แจกเลยแจกเลยแจกเลย ของดีของดีของดี ลอตเตอรี่ไปเอาไปเอาของขลังมุ้เจ้าไปเอาของขลังแล้วเร็วพูดพูดน้ำน้องอิงอิง
อ๋อครับผม
ไปไปรับไปรับไปรับของดี
ครับผมครับผม
หลวงปู่ทวดเหยียบทะเลจืด <laughs> เหยียบน้ำทะเลจืด <laughs> รับของขลังก่อน
เอาของขลังอันคือสิบ่ออกจังซั่นเนาะแม่เนาะ
<laughs>
ของขลัง
จ้า แจกของขลังแจกของดี
เออเอาของดีน้ำนองแล้วมื้อนี้
เออ ไปเด้อซ้ำแจกเด้อนี่นางแม่รถรถแม่รถหมาไปทางไหนล่ะคือมามาเอาของดีอ่ะโศกมันมันลำลำรวยๆตัวมันมันเฮงเฮงปังปังเอาคุณย่า คุณย่าก็อยากได้อยู่นะของดี <laughs> สาธุเฮงเฮงปังปังเด้ออีหล่าให้ย่าปังให้ให้หนูก็ปังย่าก็ปังแฟนคลับ FC ทุกคนก็ปังแฟนคลับ FC ก็ปังปังเหมือนกันนะคะทุกคนนะคะปังปังด้วยกันนะคะไปเขาก็ไปบ้านด้วยไปกินตำบักหุ่งบักหอยตัว
ป้าไปกินข้าวกัน
เออเชิญทุกคนนั่นล่ะเชิญพี่น้องสุขุสุขคนไปกินข้าวเด้อค่ะเด้อบ้านน้องอิงบ้านน้องอุ๋งอิงตำบักหุ่งตอนนี้ก็อยากตำบักหุ่งแล้ว <laughs> ไปไปไปแล้วไปก่อนไปก่อนนะคะไปก่อนนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จะมาว่าดีใจหลาย
คุณละไปตำบักหุ่งบักหอยไปกินไปเฮียน้องอิง
หนูเอาอันพักอันนั้นมาให้ได้คุณอยาก
อัน
พักค่ายพักการจอง
โอ้ยนั่นละตัวมันกินก็ตำบักหุ่งแซ่บ
ราคาอันนั้นราคาบักม่วงก็เลยว่าอันเปล่าไรแม่ใหญ่นี่ว่า เอ้าเขาก็บอกอันบักฮุงไปให้อุ๋งอิงโอ้ย
บ้านใดมุ้เจ้าอยู่บ้านใด
อยู่น้องกระทิงกันทะลักไกลๆกันใกล้ๆน้องอุ๋งอิงที่ว่า
โอ้ไปไปไปเอาเรื่องไปไปไปกินข้าวน้ำกันไป
จ้าจ้า
ไปแล้วจ้าไปกินข้าวโอ้ยสะอ่อนสีสุดเนาะโพดพ่อบักโม่บักแตงไอ้หนุ่มเสียง
ให้ยีหลาหา
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงขัด
นี่ติโอ้เอาสาธุหลวงปู่หยังนี่อันนี้หลวงปู่อะไรนี่ปู่สังกัจจายเทพเจ้า
เริ่มหนัก
แห่งความโชคลาภอ้าวสาธุสาธุปู่เวสสุวรรณ ปาดเสียงแม่ เว้ยผู้ใดไปรูปสมาดังเป็นตาดังคักแถบาทนี่ คันผู้ใดบ่มีบุญวาสนาบ่ดังดิไปรูปอ่ะ เออมาสั่งมาแท้ แม่ ที่บ่ดังปันเสียงของเสียงกวางผู้ติมอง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 นี่แม่ วิ เออ ไม่ สั่งมาแท้ อำนาจรูปไปอำนาจดังคือเขาบ่ดัน <laughs> เพิ่นว่าคันบุญคันผู้ใดบุญหลายสายยาวจังสิดังเด้ไปรูปหั่น
ปัญหาดังกับสิไปดังต่อคุณยาได้คุณยา
<laughs> คุณยา
เพราะว่ามันสิบ่ทันเหยนะ
เอา
เอาลูกหลานรูปรูป
เอารูปรูปนั่นละ
เอาลูกเอา เอาถือไว้ก่อน รูปจังไหนคะถือให้โลกให้ดังนะรูปขึ้นหรือรูปล่องก่อน
รูปลงขาเจ้าของอ่ะ
เอาของใครคือบ่ดัง
เดี๋ยวกระดังเดี๋ยวกระดัง
แน่ บ่ดังไหม ฮะ
เมียนอัน
รูปอะไรแม่
โมเมนอันไปลูบไปลูบดูล่ะไปลูบให้ให้คุณยาบ้างไหม
เอาอย่าของไทยไทยสิ
นั่นล่ะ
ไม่รู้เหรอ
เอารูปให้ย่าเบิ่งว่านี่เบิ่ง
เออแม่มาลูกให้ย่าเบิ่งมันย่าลูกคือบ่ดังอ่ะ เออเนาะ
เดี๋ยวกระดังจ้าไม่ใช่นี่ลูบที่ดังที่
เออ ฮะฮะฮะ
นั่นเดี๋ยวสิมาแล้ว
ฮะฮะ นั่นนั่น
เออเออ
เออ
เนาะ พัดแต่ลูกมาไม่เคยดังสักเดือนนะก็เลยอยากรู้ว่าหนูกับลูกว่าดังด้วยกันเลยคุณยา
ที่ เออ
แปลกแห้งกันยังวะ
แม่กะ
ถ้ามุเพิ่นสิลูบดังบ่ได้ลูก
เออเอาบัดนี้เบิ่งให้ย่าลูกอีเบิ่งดูบัดนี้เฮ็ดจังได
งงเลย เอา
ลูบลงมาจ้ะเอาลูบลงมา เอาเอาเอาผีเก่าข้าเจ้ามาใส่ของเฮาให้บอกเฮามีวาสนาหลาย
เอาบ่ได้ดอกปิดคลิป
เออ
ดังอยู่ดังอยู่ค่อยๆ อยากรูปเร็วๆซ่าๆก็นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาแล้วเดี๋ยวก็มาแล้ว นั่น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 สิมาแล้วสิมาแล้ว
เออดังอยู่ดังอยู่
เออดังดังดัง
แต่พอดี อ้าวครับพี่น้อง
เหนื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วครับเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าครับรูปคล้องบ่ทันดังปานใด
โอ้ ยเนาะ
เดี๋ยวสันคุณยาเอา
เอาครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เอาเอาเอาคุณยา
อืม